มีอยู่ประเด็นหนึ่งนะผู้ชมคะนะคะมีอยู่ประเด็นหนึ่งเรื่องของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2021 นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยที่ทางทีมชาติไทยนะคะได้แพ้เซอร์เบียกันไป 0-3 เซตเนี่ยปรากฏว่าระหว่างการแข่งขันค่ะผู้เล่นเซอร์เบีย เขาทำท่าคล้ายกับการล้อเลียนผู้เล่นไทยโดยเอามือเนี่ยนะคะสองข้างเนี่ยจับที่หางตาเนี่ยทำแบบนี้นะคะให้เหมือนล้อเลียนเนี่ยก็เลยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นดราม่าขึ้นมาเนี่ยนะคะถึงความไม่เหมาะสมปรากฏว่าเรื่องนี้ท่านผู้ชมคะทางปลื้มจิตแล้วค่ะทางปลื้มจิตนะคะนักวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยก็ต้องออกมาโพสต์คลิปชี้แจงเลยว่าผู้เล่นคนนี้เขาเข้ามาขอโทษแล้วนะคะโหถึงขนาดร้องห่มร้องไห้เลยทีเดียวเขาบอกเขาไม่ได้เหยียดนะเขาไม่ได้เหยียดคนเอเชียเพียงแต่ว่าเขาดีใจที่ตบได้เหมือนคนเอเชียเท่านั้นเองเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นบรรดาทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยออกมาขอร้องเลยว่าหยุดดราม่ากันเถอะนะคะก็ทางด้านตัวของนักตบชาวเซอร์เบียเองเขาก็เสียอกเสียใจกันเลยทีเดียวมาดูคลิปกันค่ะ เสียงไม่ดังซะอีก
ใจมาก
เขาดีใจที่ลูกนั้นอะแรลลี่แล้วเขา
เพราะลูกนั้นเป็นลูกแรลลี่
defend ได้เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเหมือน defend เหมือนคนเอเชียโอเคนะ ทุกคนโอเคโอเค โอเค ทุกคนโอเค โอเคนะทุกคนไม่ดราม่านะไม่ดราม่านะ
เขาร้องไห้เลยอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย
ตอนคะ
เนี่ยแหละค่ะก็คงจะจบดราม่าเรื่องนี้ไปได้นะคะโหเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะกับเรื่องนี้ละค่ะ